สื่อดังหลายสำนักลงข่าวลิซ่าหลัง Chivas 18 เผยขวด Limited Edition สำหรับ Chivas 18 สวัสดีทุกคนค่ะ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะน้องลิซ่าและลิซ่ามโนบาลได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ Chivas ต่อมาค่ะแบรนด์ Chivas ได้เปิดตัว Chivas 18 เวอร์ชันใหม่ ซึ่งก็เป็นขวดที่เปิดตัวในปี 1997 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันที่ลิซ่าเกิดอีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการร่วมมือต่อเนื่องนะคะ กับนักดนตรีเคป๊อปที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก Chivas ค่ะได้เปิดตัว Chivas 18 ที่โด่งดังไปพร้อมๆกับแรงบันดาลใจกับดนตรีระดับโลกลิซ่าค่ะได้ช่วยให้บุคลิกของเธอได้เปล่งประกายออกมากับขวดรุ่น Limited Edition ที่โดดเด่นค่ะด้วยสีน้ำเงินเข้มและสีชมพูนะคะไปทั่วดีไซน์เพิ่มเติมด้วยลายเซ็นของลิซ่าค่ะที่สวยงดงามตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะสัญลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ก็ให้อารมณ์ชวนฝันมีสีชมพูม่วงค่ะมากับสีน้ำเงินประดับไปด้วยดวงดาวและรูปหัวใจค่ะก็จะประกอบไปด้วยลายเซ็นของน้องลิซ่าเข้ากันได้เป็นอย่างดีอิทธิพลร่วมสมัยของลิซ่าที่มีต่อการออกแบบในรูปแบบของเสน่ห์ของโลโก้ชุบทองคำ 18 กะรัตค่ะที่แฟนๆสามารถถอดออกแล้วก็เก็บไว้ได้ส่วนลิซ่านะคะได้เผยว่าฉันสนุกมากที่ได้ร่วมงานกับทีม Chivas ด้วยขวด Limited Edition นี้เป็นขวดที่ฉบับของน้องลิซ่าสว่างชัดเจนและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและฉันตื่นเต้นมากที่ทุกคนจะได้เห็นขวดนี้ในที่สุดมันวิเศษมากในตอนนี้มีขวดเป็นของตนเองและค็อกเทลด้วย ขวดรุ่น Limited Edition ก็ถือว่าเป็นการก้าวข้ามในการร่วมมือระหว่าง Chivas กับลิซ่าซึ่งเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะได้รับการประกาศว่าเป็นพรีเซนเตอร์หญิงคนแรกของแบรนด์ในเอเชียนี้อีกด้วยทั้งนี้ค่ะสื่อดังแห่งเกาหลีใต้มีการลงข่าวน้องอีกด้วยค่ะโดยมีการพาดหัวว่าลิซ่า Blackpink สานต่อความร่วมมือกับแบรนด์วิสกี้ Chivas มีการเปิดตัวขวด Limited Edition สำหรับ Chivas 18 ลงรายละเอียดเนื้อหาข่าวต่างๆค่ะและทาง Harper Bazaar สิงคโปร์นะคะก็ลงข่าวน้องว่าลิซ่า Blackpink collab กับ Chivas สุดพิเศษ และทางสื่อ Hypebeast Japan นะคะมีการลงข่าวว่า Chivas 18 เมื่อลิซ่าเกิดในปี 1997 ปีเดียวกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทางสื่อดังหลายสำนักข่าวลงข่าวลิซ่า Blackpink ค่ะนี่มีการเปิดตัวขวด Limited Edition ใหม่นะคะสำหรับ Chivas 18 ที่ช่อง Style News ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ